สวัสดีค่ะ พบกันกับอ้อเสรีไทยรถสวยเต็นท์รถขวัญใจมหาชนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันฤกษ์งามยามดีนะคะ ส่งมอบรถให้กับพี่จำลองพร้อมครอบครัวนะคะ เดี๋ยวมาถามความรู้สึกแล้วก็ถามว่าได้อะไรไปบ้างนะคะ วันนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
วันนี้ ออกรถ <laughs> ฤกษ์ดีด้วยวันที่ 9 ใช้เวลาจัดไฟแนนซ์โดนป่ะจ้า
ครับ บ่โดนครับ ถ้าเกิดว่าบ่ติดธุระคงจะได้ไปโดนแล้วล่ะครับรถ
อ๋อคงจะได้เดินละมีคนค้ำบ่
ครับ บ่มีครับซื้อกันสองคนค้ำกันสองคนครับ
อ๋อซื้อกันสองคน ได้โปรโมชั่นครบบ่ค่ะ
ครบครับ
ครบทุกอย่างเนาะบ่ได้ยุ่งยากเลย
ครับ
ง่ายอ๋อค่ะ ก็ออกรถไปแล้วก็ขอให้ค้าขายเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะคะเนาะ
ครับ ครับ ครับ